มันต้องมีขาตั้งไหม
นี่ไง สวัสดีครับ
อายเขา
วันนี้มาตัดผมครับ อยู่กับ ช่องอะไรวะ
ช่องคลอด
ช่องคลอด วันนี้มาตัดผมกับช่างต้าครับ ที่ร้านอะไร เติบโตบาร์เบอร์
ลูกค้าเต็มร้าน
เด อะอะไร เดอะวินเทจตัดผมชาย เติบโตบาร์เบอร์ครับ ร้านอยู่ไหนช่างอยู่แถวไหน
<laughs> บางไทรไง
ร้านอยู่บางไทร แถว หน้าโรงงานอะไรนะ ชัยยงคลังสินค้า บริษัทชัยยงคลังสินค้า วันนี้ทรงอะไรครับช่าง
ไม่รู้ยังไม่ได้คิดชื่อเลย
ทรงไม่ได้คิดชื่อ เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ ค่ายเดียวกันกับอาจารย์อ้อนป่ะ <laughs> โอ้ไม่มีขาตั้งกล้อง
ช่างก็แต่งตัว
นี่ขั้นตอนอะไรครับ นายช่าง
นะ
ขั้นตอนการเก็บขอบเหรอครับ
ไม่ใช้หวีใหญ่ หวีใหญ่ไล่ไปเชื่อม หวีวอเมื่อกี้ไง
ดูนะครับ
ยังไม่นวล
นี่ละเอียดมากครับ ช่างคนนี้
แต่แบตเตอรี่เองมันกินดีนะ ของพี่มันต้องแบบ
คม
ต้องแนบไปอย่างนั้นถึงจะถ่ายออก ถ่ายไปงั้นแต่มองไม่เห็นหรอก
อ๋อไม่หมุนไปอ่ะ เก้าอี้หมุนได้ ลืมไง
นะใส่แสงเงี้ยเหรอ
มุมนี้แหละ มันจะแสงจะย้อนนิดนึงนะครับ มืดเลยเว้ย
เสร็จแล้วค่อยรู้
โอเค ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรครับช่างขั้นตอนอะไรครับ
เชื่อมไง
เชื่อม
เชื่อมกับโครงสร้างไง
อะไรนี่ใช้ฟันรองเหรอครับ
ใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งสไลด์ฟัน
ฟันรองเบอร์1สไลด์ฟันครับ เชื่อมตีนผมใช่ป่ะ
เชื่อมฐานทรงเลย
ฐานทรงขึ้นไปหาข้างบน นี่ครับ ดูหน้าช่างชัดๆไง
จำหน้าไว้
จำหน้าไว้ เห็นที่ไหนหวดที่นั่น ดูการสะบัดข้อมือของช่างเขา ฟับฟับ ให้ดูขั้นตอนใกล้ๆครับ เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ไม่รู้เสียงอะไรตัวเสียงอะไรแล้ว
เสียงพัดลม เราไม่เอาขึ้นไปเยอะเพราะตรงนี้มันเป็นหลุม
ช่างต้องอธิบายด้วยนะครับ
ตรงกลางเป็นหลุม ขึ้นไปอีกไม่ได้หัวหลุม
โอเค ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย
เก็บตีนผม
นี่คือขั้นตอนอะไรครับช่าง
เก็บตีนผมครับ
เก็บตีนผมครับ อ้าวเป็นทำไมถึงเก็บตีนอะ เป็นแผลหรืออะไร
อันนั้นมันเจ็บตีน
อ๋อคนละเก็บกับเจ็บนะ คนละเรื่อง นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวข้างบน
หูมัน บังก็เอาหูออก
โอ้เก็บหูไว้ครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนปลาดุกเกินไป
ปลาไหลไม่ปลาดุก
เราจะเหมือนปลาไหลเกินไป ไม่มีหู
สักพักคอมเมนต์บานตัดเหี้ยอะไรของมึงวะ
โอเคครับ นี่คือขั้นตอนอะไรครับ
อันนี้ การใช้หวีแบบเก็บขอบเก็บลายผม
นี่กรรไกรอะไรไกรซอย
กรรไกรฟันปลา เราจะทำให้มันนิ่ม
อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ถ่ายเอง
ทำให้กรอบทรงมันนิ่มไง มึงรู้สึกว่ามันกินไหม ได้ยิน
ไม่รู้สึกอิ่มเลยมันจะกินได้ไงยังไม่ได้กินเลย โอ้จะอิ่มได้ไง นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับขออภัยด้วย ช่างก็อนาถานิดนึง ร้านนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอนาถานะ
น่าถ่ายยังไง
อนาถาจริงๆ ทุกอย่างอะไรไม่พอทุกอย่าง
หวีซอยก็ไม่มี
มาดูฝั่งนี้กันครับ
ไอหวีวอ
นี่ เห็นไหมครับ
ไม่เห็นก็ตัดลมตัดแรงไปนั่นแหละ
นี่ตัดหลอกใช่ไหมครับ สรุปแล้วตัดจริงเลย เหมือนไม่กินผมเลยนะช่าง
กินไม่กินได้ไงล่ะ
อ๋อ อะไรนะกินอยู่นะ
ไม่กินกรอบมันก็ไม่นุ่มมาดิต้องทำให้กรอบมันนุ่ม
อ๋อนี่คือการไล่ ขอบ ด้วยกรรไกรฟันปลา
ใช่
นะครับ โอเคครับไปดูขั้นตอนต่อไปเลย โอเคครับนี่คือขั้นตอน
ขั้นตอนการกัน
กันครับใช้เขาเรียกอะไรอะ trimmer กันขอบ
แต่ตรงนี้ลูกค้าเขาจะเอาจอนแบบ
จอนแบบเฉียง
จ อนตามสั่งนะ
เห็นปะล่ะ
เราก็ลากเลย
ช่างใช้กันขอบของอะไรครับ
เคไมครับ
เคไมนะครับ
เขาไม่
กันขอบเคไมหาซื้อได้ตามทั่วไปนะ
ที่ไหนไม่รู้
ที่ไหนไม่รู้
Lazada ก็ได้
Lazada Lazada ก็มีครับแต่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ โฆษณาให้เฉย
ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีต้องซื้อเอง ขวดละ10 บาท
อ๋อคนอ่านแล้วพี่
ตรงไหนไม่สวยเราก็แต่ง
นี่ เราทำเป็นอะไรครับเขาเรียกตัว R ตัว R ใช่ป่ะที่เขาพูดกันใช่ป่ะ
ตรงไหนมันดูดำเราก็เอาหวีเล็กแต่ง
อ๋อโอเคครับ
ดูดำเราก็แต่ง
ดูไปด้วยกันเลยนะครับผมก็มาฝึกกับพี่เขานะครับ
คุยกับพี่อะไรเจ้าของร้านเนี่ย
อ๋อนี่ก็ตัว R เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่
นี่นะครับ
ก็วนข้างหู
แพงไหมครับพี่ ตัดผมที่นี่
ก็
ราคา
เบียร์ป๋องหนึ่ง
โอ้ตามนั้นนะครับ
ใครอยากมาตัดก็เบียร์หนึ่งป๋อง
อืม เย็นแล้วนั่นน่ะเปรี้ยวปากเลย
ร้านตัดผมลูกทุ่ง
กันขอบ เส้นตรงนะครับข้างหลังใช่ไหม คมคม
เริ่มจะเบี้ยวแล้วล่ะ
คมคมเลย <laughs> โอเคครับ ผมจะถ่าย ดูไม่หมดนะครับเพราะมันต้องถือกล้องถืออะไรด้วยเดี๋ยวจะช่างเขาจะหงุดหงิดเอา เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วเหลือข้างบนครับ
ต้องเสีย
มาดูขั้นตอนข้างบนช่างเขาจะ สายยางเลยไหมพี่ฉีดแบบนี้ผมว่าสายยางดีกว่ามั้ง นี่นะครับ
ความยาวลดเยอะไหม
ความยาวเอานิดนึงครับพี่เอาลดนิดนึง นี่นะครับดูน้ำนะครับ อย่างชุ่มครับ มาดูวิธีการตัดข้างบนช่างต้ากันครับ อ๋อเราต้องไล่จากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เราก็ค่อยๆทำตามทรง
อ๋อ นี่
แทบจะไม่ได้เอาออกเลยนะเนาะ
อาจจะไม่ชัดนะครับขออภัยด้วย ถ่ายไม่ถนัดเหมือนกัน นี่กรรไกรตัดใช่ไหมพี่
ใช่
ใช้กรรไกรตัวตัดนะครับ
ตัดกรอบทรง
เขาเรียกอะไรนะ
ตัดกรอบทรง
กรอบทรง
ใช่
กรอบทรงกับหมูกรอบนี่อันเดียวกันไหมพี่ คล้ายๆ
หิวข้าวเลย นี่เราก็ดึงลงมาตัดที่กรอบทรงเหมือนกัน
อ๋อ หมายถึงว่าเราตัด guideline เสร็จแล้วปั๊บใช่ไหม
ใช่
เราเอาหวีช่อที่สองมาก็ตัดตาม guideline เดิมเนี่ย ปั๊บ guideline เดิมเท่าไหร่ก็ตัด ให้เท่าๆกัน นะครับ แดดเริ่มมาแล้วฝั่งนี้ ก็ทำด้วยกันทั้งหมดหัวเลยใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคครับ งั้นไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ